ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทั้งต่างประเทศก็ยินดีเบิดสู่คู่สู่คนเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องไอ้กะมื้อนี้บ่าวแอก็มีข่าวดีสิบอก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะกะบ่าวแอก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่า ช่วยเรื่องเฮือนของพ่อพ่อหม้ายลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องกะเพิ่นก็ชื่อไอเดชเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ ได้สิไปแจ้งข่าวดีให้เพิ่นนำแล้วก็สิซื้อฝาไปให้เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทางเวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็ซื้อ พ่อสายคำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอซื้อ ฝากับสังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยนะขอให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเด้อก็ขอให้เจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาของเจ้าเด้อก็ขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยขึ้นแล้วก็ขอให้เจริญเจริญเด้อพ่อเด้อ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องไอ้บอยก็กำลังที่ ซื้อไอ้ฝาเข้าไปให้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยตอนนี้ก็มาฮอดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็กำลังเอาสังกะสีลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สองแผ่นนี่สิบสองบ่คุณทน
ตัวลุ่มเลย สบายดีชงไอ้ชงสบายดีกันมาทางไหนมาดิ
เนาะมาอันเผาเนาะบ่าวอยู่นำนาบ่าวนาบ่าวเป็นบ่สบาย
เออนะบ่าวสบายบ่เออก็เลยว่ามาซอยไอ้ ไอเดทเพิ่นเนาะเออเออ
เจ้าเจ้าอุ้มมาไปปล่อยในโลกมันจัง ไปก่อนเลยเจ้า
ใส่ลูกชายแล้วบ่เนี่ยสบายดีน้องลาบสบายดีสบายดีสบายดีมาได้ทางไหนเนี่ย
สบายดี ไปอาบน้ำ
อาบน้ำบ่โอ้ผู้หล่อแท้เนี่ย อืม ผู้หล่อแท้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องล่ะ
กินเลย
กินกันยัง
กินกับไข่มดแดง
ไข่มดแดงบ่ <laughs> เออ <laughs> อ่าสบายดีก็ได้สบายดีสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีสบายดีเออบ่ได้ไปทางไหนบ่มาไหน
บ่
เอ๊ะเฮือนอันนั้นแล้วหรอบ่ตอนนั้น
อ่าใส่ผ้าแล้วล่ะนะ
แล้วเรียบร้อยเนาะ
ได้
เออ
ยังแต่เป็นปูแล้ว
เออโอเค
มาแต่ผูกแขนก็เจ้าละแหว่ไปเดือนเพิ่นเลยซอยเพิ่นเลยลงมาแต่ผูกแขนกันใส่ผ้านั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ อืม อืมบ่บ่อันนั้นบ่อันนั้นขึ้นขึ้นเทิง
ขึ้นเทิงแล้วเนาะ
ขึ้นเทิงเลย อืม ตอนนี้ก็ ลงฝาลงหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แดดร้อนร้อนพ่อพี่น้องเอ้ย น้องล่ะหาได้บ่ได้เอาได้บ่เนี่ย <laughs> ได้บ่ โอเคเฮือนเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อพี่น้อง ก็สังกะสีก็มีสิบสองฟุตแล้วก็สิบเอ็ดฟุตเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอ้ยสิบ สิบฟุตและสิบเอ็ดฟุตนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ คืออ้ายเพิ่นอยากได้ด้านหน้านะแบบ ให้มันได้ยื่นออกมาเนาะ สิบสองฟุตเนาะด้านหน้ามันก็สิตกตกอยู่ประมาณพี่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ สิตกอยู่ประมาณพี่แหละ มันก็ยาวยาวสมควรอยู่เพิ่นแล้วเพิ่นล่ะ สิไปหาไม้มาใส่เองเนาะ เงินเพิ่นก็โอเค ก็ ยังใครแต่เป็นเป็นดินของเพิ่นเองพ่อพี่น้องอะ โล่งโจ้งแบบบ่มีหยังเลยเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็เป็นพ่อหม้ายพ่อพี่น้องเอ้ย พ่อหม้ายเลี้ยงลูก คนเดียวเนาะเมียก็เสียชีวิตไปตั้งแต่เจ็ดปีแล้วพ่อพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอา เมียใหม่เนาะเพิ่นก็ คือว่าล่ะเรือนชานเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเนาะก็ส่ำนี้ก็ผู้หญิงเพิ่นก็ส่วนหลายก็ บ่อยากเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่เหลียวเบิ่งปานใดเนาะ ก็ยังดีเด้อคือว่านี่ก็มี น้ำก๊อก ใช้ได้ใช้ได้อยู่บ่เนี่ย ใช้บ่ได้ซ้ำบ่จักพ่อพี่น้อง บ่ได้เนาะ ใช้บ่ได้ซ้ำ ก็เดี๋ยวรอเพิ่นอ้ายเพิ่นได้ ขนผ้าลงก่อนเนาะแล้วจั่งสัมภาษณ์เพิ่นเนาะแล้วก็ถามความรู้สึกเพิ่นนำพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ร้อนร้อนบ่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ลง ฝาแล้วเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเอาไปกองไว้ดีๆเนาะ มันจัง จังสิบ่เปื้อนดินมาได้เนาะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นนำพ่อพี่น้องเอ้ย
ตอนไหนก็ต้นต้นมาดอก
ขออนุญาตเด้อ
สาธุ
เชิญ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 
โดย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  โดยโดยจะให้
เอาเอานี่ออกกันหน่อย
เอาเอาไหม บ่มีหยังเมียตายเมียตายตั้งแต่ได้
สต็อปไปก่อนละ
ได้ลูกสองคนเพิ่นเว้าด้วย
ก็โอเคเป็นไงมื้อนี้เนาะก็ได้
เออ
สมดังใจแล้วเนาะ
ได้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 
ได้ฝาแล้วก็สังกะสีพอพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
ได้ได้
สังกะสีก็ด้านหลังนี่สิบเอ็ดฟุต
ได้ได้
แต่ด้านหน้าสิบสองฟุตเนาะเพราะว่าสิบฟุตมันหมด
ได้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  ได้ได้ได้
นะ ก็เลยไปหาหากะมาพ่อพี่น้องเอ้ยกับ
ได้
ช่วงเวลานี้ก็ประมาณเที่ยงๆหน่อยเนาะกินข้าว
ได้ได้
เออ
กินน้ำนะ
พอดีประมาณ โดยกินแล้วกินแล้วเจ้าเจ้า
เนาะกินกันยังนะ
มาแต่ผูกแขนเจ้ามากินกินมาแต่พูน
โอ้ยบ่เสร็จไว้ผมมา
เหือออก
ชื่อชื่อชื่อเนาะ
ได้
มาผูกแขนกันเนาะ
ได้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 
เออก็ให้อ้ายเพิ่นไปซอยเฮือนน้องนาวินพอพี่น้องไอ้เพิ่นก็ แล้วแล้วบ่หรือจังได
แล้วแล้วใส่อนาผักกาดแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วเนาะ อืม
ยังแต่แผ่นอนาแป้นปู
มันจะเป็นปูเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ตัวนี้ก็ฝากก็ซื้อมาให้สิบแผ่นเนาะ
โดยโดยโดย
สิบแผ่นก็พอจะแล้วพอไอ้น้องเรือน่าจะพอพอ
โดย
บ่เหลือแล้วเนาะไอ้น้องเนาะ ก็ ยังเป็นเห็นว่าคาดยังคาด
ไม่
ข้าวมันบ่
โดยยังขาดข้าวอันยังห้าโต
ข้าวจักโตในห้าโตบ่
โดยโดยโดยห้าโต
เออห้าโตเนาะ ขาดข้าวห้าโตพอพี่น้องเลย
เพิ่นให้ผู้ไกลชื่อหาโตหกโตพุ่นแล้วให้เรือก็เป็นหยังแล้วเรา
ห้าโต
ห้าโต
เพื่ออยากอันนั้นอยู่พีแล้ว ให้มันเรือแล้วนะจำ
อันนี้อ้ายอ้ายแท้ๆบ่หันกล้องมาหาเราเด้อสบายสบายดี
อันนี้
เออก็บ่แม่น
สบายดีท่านผู้
อ้ายแท้ๆก็
โอ้
ชมเพิ่นบ่
แม่นสบายดี
ยว่า
สบายดีท่านผู้ชมเพิ่นนำ
สบายดี
สาธุ
เออสบายดี
สบายดี
บ่แม่นแต่แต่แต่ว่า
อ้ายแท้ๆแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ลูกลุง
เออลูก
โอ้
ลูกลุงลูก
ลูกลูก
ลูกลุงลูกลุงเนาะ
ป้าเนี่ยแหละ
คอย
อืม
เป็น แม่คอยเป็น
เป็นเอื้อยบ่อ๋อเป็นเอื้อย
เอื้อยเอื้อยแม่ขาวคันเว้านั่นซะ
เออก็ลูกพี่ลูกน้องกันเนาะลูกพี่ลูกน้องกันนะ
เออนั่นน่ะ เออลูกลูกพี่ลูก
โดย
เบิ่งแยงกันเนาะพ่อเนาะเออเบิ่งแยงกัน
น้องกันเออเบิ่งแยงกันนี่แล้ว เออ
เพิ่นก็ พอพอไม้เนาะ
เออพอมาแล้วลูกปะเออเมียเมียแต่
โดยพอไม้ ลูก เมียตายป้าเป็นลูกป้า
บอกว่าถึกแล้วพ่อกันเลย
เออ
เออเมียแต่ปะแต่คันเว้าแล้ว ลูกเพิ่นหันนะบ่าวเพิ่นเอาเลี้ยง
อืม
ลูกน้องผู้นี้น่ะ
อืม
เออ
ป้าเหงื่อย่อยเลย
ฮอดเนาะจงได้ฮอดเนาะฮอด
ฮ้อน
เออ
แห้งเนาะฮอดเนาะ
ฮ้อนอะไรเหรอ
เออ
ก็มื้อนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
โดยโดยภูมิใจเสนอ
เออ
ผมภูมิใจ
ภูมิใจหลายๆเออภูมิใจหลายๆ
เออ
ภูมิใจเนาะ
โดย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 
ก็อย่างน้อยก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่น
โดย
เออแม่น
เพิ่นก็อยู่เวียงจันทน์
บุญคำนำสู่โดยโดยโดย
สาธุ
เพิ่นอยู่
สาธุ
ที่มันได้ช่วยเหลือ
เวียงจันทน์เนาะก็จะให้
เออเออ
โดยโดย
อ้ายแล้วก็น้องชาย
โดยโดย
อวยพรให้เพิ่นโอเคเนาะก็จะให้ทั้งอ้ายแล้วก็น้องชายให้อวยพรให้ทั้งพ่อสายคำเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ทางเวียงจันทน์เนาะ
โดย โดย โดยโดย
เออ
เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวแอเนาะซื้อฝาแล้วก็สังกะสีเนาะ
โดยโดยโดย
เออ
ให้อ้ายอวยพรให้เพิ่นนำเด้อนมมือ
โดยโดย
เออ
เอาเอา
ขึ้นนะนมมือขึ้น
เออนบนบเตอร์นบเตอร์เออสาธุ
สาธุเด้ อ พอยังกลับมากิน
พ่อสายคำ
เออนักไอเตอร์นักไอ
พอใส่คำเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อโยมมันควันยืนเด้อพอเด้อที่มีผู้ประทับนำสู่ที่มาช่วยลูกช่วยเต้าเด้อสาธุ
เออ เออ เออนักไอเตอร์ อืม นักไอเตอร์
ส
เด้
คนเจ็บเยอะ
าธุเนาะ
อสาธุให้
เออสาธุ
ให้เพิ่
ลูก
นักไอว่านักไอ
นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เข้มแข็งเข้มแข็งเด้อพอเด้
จนนะเออ เออ
เพิ่นร่ำรวย
อสาธุ
เออนักไอ
ร่ำรวย
ร่ำรวย
เออ
ขึ้นเนาะ
ร่ำรวยเด้อพอเด้อ
ร่ำรวยขึ้นเนาะโดย
เออ
อายุยาวอายุยาวเด้อพอ
นั่นเราจะสบาย
เอาโอเคพ่อพี่น้องนะก็ดีมกดีใจ
เออ
โดยโดย
น้ำอ้ายเพิ่นหลายพ่อพี่น้องเอ้ย
เออ
โดยโดย
อืม
ที่ว่าเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็
โดย
เออ
เพิ่นก็ยังบอกเนาะว่าถ้าขาดเหลือหยังก็ให้บอกเพิ่นเนาะ
โดย
บอก
เออ
โดยโดยโดยสาธุสาธุ
เพิ่นเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวแอร์สิไปแจ้งเพิ่นนำพ่อพี่น้องเลยว่าเพิ่นยังอยากได้ไม้ข้าว
โดย
ไม้ข้าวเนาะ
แม่
โดย
แล้วก็ไม้เส้นผานำพ่อพี่น้องเอ้ยเส้นผานำแล้วก็เรื่องข้าวสารเนาะที่
โดย โดย
เออ
ว่าหลักๆขาดขาดสนที่สุด
โดย
นี่
เนาะ
บ่มีเข่าแล้วได้บัดนี้
เลยนี่นี่นายนี่นี่
ข้าวสารเนาะ
โดยกับมวยนี่
นี่นี่แปนบ่ชี้เลยนี่
อืมแม่น
มวยนึงเข่าจะบ่มีนึงเข่ามาเช้าบ่ชุกไปใส่ควันเขามาเช้าบ่ได้ถือเขา
เออ ใช่ใช่ละน้องหลับแบบว่าเบิ่งดู
เอาเบิ่งคอยกลมๆเลย
มัน อ่า
แปนบ่ชี้เลยนี่
สาธุแล้วพอบุญคำนำสู่แล้วเพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งแล้ว
ไม่หมอกตอกลึงมันเลยเนาะเออ
บุญหลายใส่ยาวเด้อพอเด้
เรือเรือเรือซำนี้แม่นบ่
อ โดยเบิดเลย
เออ
ไม่ไม่มื้อเช้านี่บ่
โดย
หนึ่งข้าวเฮาบ่สุกซำได้เนี่ยเนาะ
โดยบ่ชุกเลยจะบ่กินเลย
ไม่พอพี่น้องเอ้ยไม่
โดย
เพิ่นเพิ่นก็อยากได้หวดหวดหมอหนึ่งได้มีอยู่บ่
หมอนึงก็อันนั้นคอมันหักแหละขาดแหละ
ให้รถนายเอ้ยจักหน่วยจักชงหน่วยเนาะ
โดย คอบ่แล้วพอ
ได้เนาะโอเค
เออ
โดยโดยโดย
พอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เออ
สาธุเออ
<laughs> มันมันขาดแล้วพอพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
โดย
ก็โอเคเดี๋ยว
โดยโดย
รอ มือใหม่ก่อนเดี๋ยวจะจังสิซื้อเขามาให้เนาะ
เออแมลงสิ
เออ
มวย
บ่ได้กินแล้วบ่มีแนวนึงแล้วแมลง
มือแรงอยู่ได้
โดยบ่มีนึงเลยอันนี้ขนาดเมื่อเช้านี้ยังนึงบ่ได้เลย
โอเคนะหนึ่งบ่
โดย
ยืมยืมก่อนเด้อ
โอ้ยืมใส่เลยก็ยืม
ยืมยืมคนใกล้ๆก่อนเนาะให้ได้มันขาดล่ะแต่ว่า
เออ
หนึ่งหนึ่งหลายบ่หนึ่งเต็มมันนี่บ่ได้จังได
แล้วก็ธรรมดานะอันนี้ว่าขออนุญาตนำสำเนียง
ทำนั้นแหละเออ
และเพื่อเฮาชีดเดี๋ยวมันมันขาดเลย
สิเนาะเพื่อเขา
โดยเพราะว่ามันลุบลงแล้วมันมันชีวิตอันน่ะไอ้ยังปากมานึงว่าขออนุญาตนำเนาะแล้วมันจุ่มลงโดยมันลุบลงลูกชายได้จับเมียนแบบนี้เมื่อเช้าได้โจมเมียนจังซี่มันก็เพยออกเลยเขาบอกคือเก่าเขาบอก
มันชีวิตอันนี้เด้อ มันลุบลงแล้วเนาะ ก็เนาะเพราะมันเป็นมวยซิกเนาะอันนี้เนาะ
โดย โดยโดยเป็นมวยสิกโดยโดย
มวยมวยซิก
แต่ว่า
ติ๊บติ๊บเข้าได้ค่ะมีบ่
โดยมี
เออติ๊บเดียวนะบ่
ติ๊บเดียวนี่ล่ะกับติ๊บใหญ่นี่
ให้
ใหญ่เนาะ
โดยโดยโดย
นาให้แน่บ่หลายจาก
โดยให้นะ
หน่วยหนึ่งช่องหน่วยอะมาเพิ่ม
โดยกระโตกหม้อ
เออเดี๋ยว
มาเนา
แห้งแต่กระปุกและคอน้ำแล้วพอ
เออเออ
พวกของ
ยังขาดหลายแนวเลย
เออว่าไปยังไงตั้ง
ของใส่บ่
โดยโดยเครื่อง
ชื่อว่า
ของใส่
ตอกเครื่องใช้เนี่ยโดย
เออ
พวกผ้า
ถังใส่น้ำนั่นแหละถังนั่นก็ถังเก่าเอื้อยอะยังน้องชายน้องสาวให้นั่นน่ะมันแตกล่ะตัวลมมันแตกเบิดเลยพอได้ใส่โดยใช้ได้อยู่ดอกประมาณสองคู่
กระถางใส่น้ำบ่
โดยโดย คอละม้อยแต่กระโปะแล้วคอแล้วตังบ่มีแล้ว
ขออย่างเดียวเนาะ
ขออย่างเดียวโดยผู้มีอุปถัมภ์นำสู่และขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนแหละ
ขอเขาบ่มีหยังดอก เออ
ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ได้
ได้ได้
มามอบฟ้าแล้วก็สังกะสีให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะก็ให้ทางอ้ายเพิ่นอวยพรแล้วพ่อพี่น้องนะก็
ได้ ได้ ได้ได้
สิ่งของที่ว่าเครื่องครัวของใช้ก็ถ้วยถ้วยบ่วงมีจักใบเนี่ย
ประมาณห้าหกใบนี่แหละ
อ่าหกใบเนาะ
ใช่เถอะไปยัง
โดย
แล้วก็บ่วง
ไงเถอะพ่อ
ขอเบิดแล้วให้
บ่วงบ่วงนะครับบ่วงก็มีอยู่บ่
โดย โดยมีพอใช้ในนี้แล้วน้ำเด็กน้ำน้อยห้าหกอัน
จุบ่นอใช่
หันหัน
นี่แหละ
เถอะไปยังไงเถอะเออ
หันไปเบิ่งดูล่ะหันกล้องมาเนาะ กล้องให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
เออ บ่หลายก็ให้ นายเอ้ยให้ในจากสิบโลยี่สิบโลก็บ่ให้แน่บ่มีหยังนี่ขอสาธุ
โอ้ยเหือออกเด้อพออนุญาตนะ
จะพาว่าจะพา
เออ เอ
ก็
อ
เท่าที่เห็นเนาะว่าแม่นเนาะข้าวของเครื่องใช้เพิ่นเนาะก็
เออ เออ
เรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่ตารางมันบ่
เออ
โดยเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดอยู่ในเทิงแล้วมันบ่มีแต่มันมียังยังบ่ได้มุงเถื่อมัน
บ่ได้มุ่งเนาะ
ยังเปื้อนอยู่โดยโดยเพราะว่ายังเตียงก็ยังบ่แล้ว <laughs> ยังก็บ่มีโดย
เดี๋ยวยังบ่แล้วเนาะ แต่ว่าสิเริ่ม
มัน
สมมุติว่าได้ฝามาแล้วสิเริ่มใช้ฝาก่อนบ่หรือจั่งใดนี่หรือว่าเฮ็ด
สิเริ่มใส่ผ้าไปนำแล้วก็คันมีไม้ขาวแล้วก็สิใส่ขาวสิมุงเลยอ้าย
อืมอืม
แล้วนั่นสิมุงเลยเหรอ ทางแป้นพัดลมมันยังบ่มีเด้อขอนำนะ
แป้นปั่นปั่นลมติ
โดยโดยพัดลมนี่ ยังสี่แผ่น
ยังสี่แผ่นบ่
ขอ โดยโดย
โอ้จะเฮ็ดจั่งใดเนาะปั่นลมเนาะ
พัดลม
ไม้ไม้เก่าเขาแถวนี้บ่มีบ่พวกแป้นแป้นนะนะ
มี มีอยู่ดอก
มีอยู่
อยู่ไส
มีอยู่เด้ออ่ะหาซื้อแล้วขอนำเขาเจ้าแล้วขอซื้อนำเขาเจ้านั่นแหละให้เขาเจ้าพาโดยโดยกับ
เออขอซื้อนำเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันสี่แผ่นหนึ่ง
โดยสี่แผ่นคือว่าไม้ขาวคือว่า อันน่ะ อ้ายว่าสิซื้อมาให้แต่เพิ่นก็ซื้อคือว่าสิให้เขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่พี่ก็ได้
บ่สมมุติว่าเราซื้อมาซื้อน้อยเขาบ่มานะมันไกล อยู่แต่แก้งกอกพู้น
เอาไหม
ไม่เซ็นนำบ่
สี่แผ่นเนาะ
เออ
แม่นแม่นแม่น
เขาบ่มาส่ง
ไม่เซ็นอันนี้น่ะเซ็นขาวนี่น่ะ
อ่า
แม่นเขาบ่มาได้มันน้อยได้
คันซั่นมีแต่ซื้อในบ้านนั้นเขาเจ้าพาให้ก็ได้ บ่เกินมื้อนึงคันว่าน่ะก็มื้ออื่นเขาเจ้าพาให้แล้วก็มื้อสิได้เอาขึ้นมาในมุ้งเลยเนาะย้านฝนตกนั่นน่ะ
เด้ ผู้ชาวมานำเลยเด้อ
ก็ฟังเบิ่งเดี๋ยว มาคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดยโดย
ว่าเพิ่นเพิ่นสิช่วยได้บ่หรือจั่งใดเนาะอ้ายเนาะก็
โดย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 
มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพราะว่ามันก็บ่แม่นเงินของเราเองพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย โดยโดยถือว่าทางนี้ก็ยังบ่มีคำตอบว่าสิได้มุงไว้แล้วเนาะ
ธรรมดาแล้วว่า
อืม
นั่นนั่นนะ
อืม
โดย
ก็รอเบิ่งเนาะเดี๋ยว
โดยโดย
แล้วสิ มามาบอกเนาะหรือว่าสิโทรหาน้องตองให้น้องตองมาหาเด้อ
โดยโดย โดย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 
ให้น้องตองมาบอกเนาะ
โดยโดย โดย
ก็โอเคมื้อนี้ก็
โดยโดย
บ่แม่ก็สิได้เดินทางไปธุระต่อพ่อพี่น้องเอ้ยก็
เออแม่
โดยโดย
มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำอ้ายเพิ่นหลายเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเข้ามาช่วยเนาะ
โดยโดย ข้าพเจ้าก็สิได้ดีใจคือกันแหละ
ดีใจกันเนาะ
เออ
อุปถัมภ์นำสู่สาธุอายุมั่นขวัญยืนได้เด้อ
สาธุ โดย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 ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สบายดีได้เด้อสบายดี
โดยโดย สบายดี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 
สบายดีสบายดี
เออไกลเถอะจะยังว่า
อายุมั่นขวัญยืนเมื่อเอาเนื้อฮอดซานเด้อ
ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็หลังจากเราได้ สอบถามความรู้สึกของอ้ายเพิ่นนำพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีมกดีใจหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยพ่อพี่น้องเอ้ยก็ เรื่องไม้ข้าวก็ยังบ่ทันมีพ่อพี่น้องแล้วก็ไม้เส้นผ่าเนาะยังยังสองอย่างนี้แล้วก็ที่ว่าเราสิใช้สังกะสีแล้วก็ตอกสังกะสีเนาะพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ เรื่องข้าวของเครื่องใช้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นขาดเหลือสุดๆก็คือตอนนี้ก็มวยหนึ่งข้าวก็บ่มีเนาะตอนนี้ก็มันก็ไหม้แล้วพ่อพี่น้องเพิ่นก็อยากได้ไม้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเหลือทั้งไม้เพิ่นนำแล้วก็ทั้งไอ้ ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่แอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อสายคำหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่เวียงจันทน์เนาะที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่แอเนาะที่ว่าได้ซื้อข้าวเอ้ยซื้อของให้เพิ่นเนาะสังกะสีแล้วก็ฝาเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่แอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเด้อก็ขอให้เจ้า สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าสมดังความปรารถนาของพ่อเด้อ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็ต้องเดินทางสิได้เดินทางกลับก่อนพ่อพี่น้องก็ต้องขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปบ่แอก็บ่ได้กดข้ามโฆษณาให้บ่แอเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคนเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี บ่แอก็คือสิบ่ได้มายืนอยู่ทุกวันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้ง เอฟ ซี หลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง